ฝนจะตกทุกวันแบบนี้ไม่ได้ อุ๊ย หอมกาแฟ นั่นไง นั่นไงว่าแล้ว โอ๊ย โอ๊ย ไม่ได้ปิดไฟ ปิดให้แล้วเนอะเนี่ย อีกแล้ว ตัวแอบกาแฟมาแล้วค่ะ คนละครึ่งเลย สวัสดีค่ะทุกคน ฝนตกเย็นสบาย เดี๋ยวเด็กนี่ก็มารอกินหนมๆ แล้วก็จะไปหลับอีกแล้วใช่ไหมคะ ฝนตกเย็นสบายเนาะ อุ้ยหอม หอมกาแฟ หอมกาแฟ กาแฟนี่ก็หอมค่ะ ไปแล้วเริ่มปฏิบัติการกัน ใส่ผ้ากันเปื้อนกันก่อน ไม่ เริ่มจาก เอากาแฟ ไปวาง เปิดฝาไว้ก่อน เราจะทำเมนูอะไรนี่บอกยังนี่เนาะ เปิดฝาไว้เลยจ้า วันนี้นี่มีน้ำบลูเบอร์รี่ ลูกบลูเบอร์รี่ แล้วนมสดนี่จะทำเป็น นมสดบลูเบอร์รี่ปั่นสไตล์นี้นะ นี่ไม่ใส่นมข้นไม่เติมความหวานใดๆนะ ใส่ แรกเลยค่ะนิด ไม่ นมสดนี่ลองไป50ก่อนนะ 50 ml น้ำบลูเบอร์รี่ก็ 50 ml เหมือนกันค่ะ พอละลูกบลูเบอร์รี่ยังไม่ต้องใส่ เดี๋ยว เครื่องสมูทตี้เขาปั่นละเอียดเกิน เดี๋ยวไม่ได้ กัดกรุบกรุบ สีสวยมากทุกคน แต่ให้ละเอียดนิด จ้า มีความหอม อุ๊ย บลูเบอร์รี่กับนม <laughs> เนียนเชียว อุ๊ย กระเด็นขนาดใส่ผ้ากันเปื้อนแล้วนะ อุ๊ย เราต้องเว้นที่ไม่ให้กาแฟด้วยดิ กี้ปั่นปั่นอยู่นี่แอบเติมนมไปนะ มันติดขัด มันปั่นยาก เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะใส่ น้ำบลูเบอร์รี่ให้เป็นสีเข้ม ก็จะใส่ลูกบลูเบอร์รี่ลงไปด้วย นี่ไง ว้าย จะมีที่อีกไหม ขอสัก5ลูก 6ลูกนี้ได้ไหม นี่จ้า ชุบชุบ โอ้โห โอ้โห เปิดเนี่ย แล้วกาแฟที่เราแบบเปิดไว้ก็เย็นพอดี แค่ไปจับกระตุ้นก็ หอมขึ้นมาทีเดียวเชียว อุ๊ย สวยงามมากทุกคน ดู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  ก้อนนี่เขาลอยขึ้นมา นี่อยากให้สีเขาสลับเลย อุ้ย เดี๋ยวล้น เดี๋ยวล้น พอก่อน ไปเยอะเลยนะ รีบถ่ายรูปก่อน โอ้โห โอ้โห สีเขา เนียนละมุนมากอะทุกคน กลิ่นก็หอมหอมสดชื่น ชื่ออะไรนะ เอาเป็นชื่อนี้แล้วกัน <laughs> กาแฟบลูเบอร์รี่ปั่นนมสด ของนิดได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน หอมกาแฟ เย็นละมุนสดชื่นมากๆ หอมบลูเบอร์รี่ตามมาติดๆเลยนะ มีความมันนมเห็นไหม ไม่ต้องเติมความหวานนมข้นนมจืดใดๆ แค่นมสดกับบลูเบอร์รี่ <laughs> ก็ได้ความอร่อยแบบธรรมชาติ จิบผิวด้านบนที่มีกาแฟอยู่นะ วันนี้ก็จะ ทีนี้ก็จะตัก ที่มีบลูเบอร์รี่ แล้วก็มี เย็นสดชื่น บลูเบอร์รี่กรุบๆ ดื่มน้ำไป หอมกาแฟนำอยู่นะ แล้วก็บลูเบอร์รี่แตกในปากสด ให้ความสด แล้วก็เนี่ย เย็นเนียน เนียนละมุน ต้องปั่นสมูทตี้แบบเนียนละมุนเลยอ่ะ โอ้ย อร่อยมากๆเลยทุกคน มาเข้ากันอีกแล้วว่า เข้ากันกลมกล่อมลงตัว ทุกสิ่งอย่าง ไม่ถึงว่าของนี้ เพราะของนี้ไม่ชอบเติมความหวานใดๆ แค่ความหวานจากธรรมชาติก็สุดยอดแล้ว มาค่ะ มากินด้วยกัน ฝนตก เย็นไปอีก เย็นแล้วก็กินเย็นอีก แต่ก็สดชื่นที่สุดเลยค่ะ